สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมครัว ตรอ. นะครับ สิพามาเบิ่งเลขตัวถังกะเลขครัชซี เลขครัชซีกะเลขเครื่องของ DC 70G นี่นะครับ พัดตัวนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนกัน ผมเห็นแล้ว ผมบ่น่าสิ เบิ่งแล้ว ผมอะมอจะม้างรถออก หาเลยครับ เลขเครื่องอะมันเห็นแล้ว เลขเครื่องมันก็จะอยู่คือจั่งรถไถเลยครับ เครื่องเดียวกัน น่าจะเครื่องเดียวกันนะ ผู้ใดเคยโอนรถไถโอนเนี่ย เนี่ยครับ มอจะม้างออกเลยเนี่ย มอจะม้างออกเลย รถอะ ใจหายแฮง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน ไอ้สรุปแล้วเนี่ย คือมันบ่ได้หายากกว่าที่คิดนี่ ผมหา ผมเปิดเบิ่ง นี่ แกะออก พอแต่เห็นแล้วปุ๊บ มันบ่ได้หายากกว่าที่คิดเลย โง่จิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับ ผมหาหม้อเบิดคันแล้ว นี่ เฮามาเบิ่งเลขเครื่องกันก่อน เลขเครื่องนะครับ อ่ะ เฮาเบิ่งเลขเครื่องของ DC 70 กันนะครับ ย่างเข้ามาก็ นี่ ย่างเข้ามาตามนี้เลยครับ เปิดตัวนี้ออกนะครับ นี่ มันจะมีฝาข้างอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เปิดออกเลย ฝาข้างเครื่อง เปิดก็จะบ่พ้อตัวนี้ครับ นี่ อันนี้บ่ได้เกี่ยวหยังดอก คือเปิด มันจะมีฝาข้างตรงนี้ เนี่ย เอาฝาข้างตรงนี้ออกปุ๊บ นี่นะครับ มุดเข้าไป มุดเข้าไป นี่ เห็นอยู่ตรงปั๊มไหมครับ เดี๋ยว มันมืด เห็นอยู่ตัวปั๊มไหมครับ นี่ อยู่ตัวปั๊มเลยนะครับ มันบ่เห็น มันมืด ขออภัยก่อน แล้วก็ปึ๊บแล้ว เลขครัชซี ได้เลขเครื่องแล้ว มา เลขครัชซี ย่างมา นี่เลยครับ ย่างมาดากรถ ย่างมาดากรถจังซี่เนาะ นี่ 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 ย่างมาดากรถเลยครับ มันจะมีตัว อันนี้แท่น ไอ้ตรงเป่าเข้าออก ดูดเข้า เป่าเข้าออกเด้อ ย่างมา นี่เลยครับนี่ นี่ เลขครัชซีครับ โอ้โห หาเกือบตายอีหลี นี่ เลขครัชซีรถเกี่ยวอยู่ตรงนี้เลยครับ หาเกือบตายผม สุดยอดอีหลี รถคันนี้ ก็นี่แหละครับ <laughs> ย่างสากไปสากมา โอ้ย ก้มมาเลี้ยวหาอีก นี่ครับ นี่ ไม่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนี่ ท้ายรถ เหล็กน้อยๆ นี่แหละครับ เหล็กน้อยๆ นี่แหละ ผมใจหายว่าจะม้างออกเด้อวะ นี่นะครับ มันเป็นเทื่อแรกที่ผมมาโอนรถเกี่ยว คูโบต้า DC 70 DC 70 G พัด นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้ใดจะไปซื้อรถซื้อหยังก็เบิ่งมา มันอยู่ค่อนข้างมอนะครับ อยู่ค่อนข้างมอ เบิ่งดีๆ ไปซื้อรถซื้อหยังก็เบิ่งมาเลย ตรงบ่ อิหยังบ่ ค่อยซื้อกันเนาะ ค่อยซื้อ ตกลงซื้อขายกัน มันจะได้ง่ายต่อการโอนการ เห็นครับ การโอนการย้ายอิหยัง ถ้าบ่มีเลขเครื่องเลขครัชซีนี่มันก็โอนบ่ได้ โอนยาก ถ้าบ่ตรงก็จะดำเนินการยากนะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเนาะ สวัสดีครับ